ทุกคน นี่คือลูกหมากตัวใหม่ ที่อัปเกรดแล้วใหญ่กว่าเดิม แข็งแรงกว่าเดิม รับรองไม่มีหักแน่นะครับ <laughs> วินครับยางเล็ก ลอยเดินซะ ไอ้นี่เลยกลมบล็อกเลยยาง เนี่ยบิดนะล้อมุดเข้าไปในซุ้มเลยนี่ขนาดของเล็กนะ
เล็กสั้นขยันซอย
เล็กสั้นก็ยังได้ป่ะมีอาวุธ หน้า ขึ้นได้ทุกคนขึ้นได้ เลยล้อลอยล้อซ้ายลอยครับขวาของจอ โอ้โห นี่ทุกคนล้อบิดเฮ้ย ข่าวดีซุ้มฉีกแล้วบิดเยอะจัด